เรียบร้อยดี เอาละครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ BlackGlove Channel ครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Forza Horizon 4 ในช่วงของ Season Event นะครับ ในอีเวนต์นี้นะครับ ชื่ออีเวนต์ว่า Like a Boss นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า Event Like a Boss เนี่ยต้องทำยังไงบ้างนะครับ รางวัลก็คือ Ford Mustang ปี 69 นะครับผม ข้อกำหนดของอีเวนต์นี้คือใช้รถอะไรก็ได้ที่มีราคามากกว่า 2 ล้านขึ้นไปนะครับ อันนี้คือตัวอย่างทั้งหมดนะครับว่ามีรถอะไรบ้างนะครับ Bugatti Chiron นะครับ Ferrari นะครับผม Koenigsegg Lamborghini Lego Lego ก็ได้นะ Maserati McLaren Pagani Rimac แล้วก็ Lykan นะครับผม โอเคครับ และอีกข้อกำหนดหนึ่งของอีเวนต์นี้ครับเขาบอกว่าใช้รถอะไรก็ได้ที่ราคาเกิน 2 ล้านใช่ไหมครับ และต้องอยู่ในคลาส S2 ไม่เกิน 998 ดีกรีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราใช้รถอะไรนะครับ ผมขอไปเลือกรถแล้วก็set up แป๊บหนึ่งนะครับทุกคน สำหรับผมก็เลือกเป็นเจ้า Lamborghini Assetto Elemento นะครับ ตัวนี้ผมแต่งเต็มเลยนะที่ 998 นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า tuning ที่ผมเซตไว้เนี่ยมันจะ work หรือเปล่า ถ้า work เดี๋ยวผมจะแชร์โค้ดไว้ให้นะครับผม โอเค Like a Boss ครับ กดเข้าไปเลย
So, even though it's freezing out there, we've still got loads of people braving the weather to watch this seasonal. I don't suppose that has anything to do with you, does it?
สำหรับอีเวนต์นี้ก็น่าจะเหมือนอีเวนต์ทั่วๆไปนะครับที่ผมเคยบอกไว้ แล้วก็ที่ผมเคยบอกว่าเจ้าตัวเกมเนี่ยมันจะเอา Ghost ของเพื่อนๆเรามานะครับ อย่างที่ผมเคยบอกอย่างคันข้างหน้าสุดเบอร์หนึ่งนี่ก็เพื่อนผมนะครับ เพื่อนที่อยู่ในเกมนะ เอ้าลืมดูถนนครับผม ใครเห็นชื่อตัวเองในนี้บ้างครับคอมเมนต์กันหน่อยนะ เนี่ยมีแต่คนรู้จักทั้งนั้นเลยนะ <laughs> เห็นไหมมีคุณตีด้วยนะครับ แล้วก็นั่นอันดับที่ 3 ตอนนี้ถ้าเกิดคนเล่น Forza แล้วอยู่ในกลุ่ม community นะครับ ต้องรู้จักเขาแน่นอนนะครับสำหรับคนนี้ที่ขับเจ้าบูกติอยู่นะครับ เบอร์ 3 ครับ เจ้าของรถบูกติคันนั้นครับนับป๊อปนั่นเองครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับสนามแรกนะครับ เห็นไหมครับ ในรายชื่อ Ghost เคยสังเกตกันไหมครับ ว่าเป็นรถของเพื่อนๆเราที่อยู่ในเกมทั้งนั้นเลยนะ โอเคครับ เดี๋ยวไปสนามที่ 2 กันนะครับ เคยมีเพื่อนๆบอกว่าไม่ตัดได้ไหมเวลาแข่งอยากเห็นเวลาแข่งใช่ไหมครับ ได้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ผมจะไม่ตัดนะ มาผมจะแข่งแบบไม่ตัดให้ดูกันครับ ว่ากว่าจะจบหนึ่งสนามเนี่ยผมรีวายไปกี่ทีนะครับ โอ้โหมีบล็อกเลนด้วยอ่ะ โอ้ที่หนึ่งนั่นนะป๊อปแน่นอนเลยอ่ะปกติสีส้มดำอ่ะ ใช่ไหม นี่ไงเห็นปะ ไม่ตัดก็เป็นแบบนี้นะครับ รีวายโชว์ไปหนึ่งที รถรางไปเลยครับชั่วโมงนี้ นะเทคนิครถรางใช้แซงนะป๊อปได้นะครับ ขับรถเร็วต้องใช้เทคนิครถรางให้เป็นนะครับ สำหรับแบบที่รถมันเร็วๆแบบนี้นะครับเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเบรกนะครับ เนี่ยครับเจอแบบนี้ก็ชิดซ้ายไว้เลยนะเอาด้านข้างถูกเลยครับ โอ้โหดิฟเป็นทาคุมิเลยอะ เห็นไหมครับถ้าใช้รถรางเนี่ยโหความเร็วแทบไม่ตกเลยนะครับ และยิ่งรถแบบนี้ที่ความเร็วมันเพิ่มขึ้นไวๆมากๆอ่ะเราก็จะได้เปรียบตรงนี้มากๆนะเพราะบอทมันไม่ชนเหมือนเรานะครับ เรียบร้อยดี รีวายดีกว่า เสียดายสปอยเลอร์หลังนะครับ ตรงนั้นมีประเด็นใช่ไหม โอเคโอเค หลุดอยู่ดีนะสปอยเลอร์หลัง ไม่ต้องขับสวยแล้วเรามาเอาที่หนึ่งเฉยๆนะ เน้นถึงไวยิ่งดีนะครับ รถรางไปครับตรงนี้ เนี่ยครับถ้าผมไม่ตัดคลิปเพื่อนๆก็จะเจอสภาพนี้นะครับผมว่ามันไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่นะครับผมก็เลยตัดคลิปดีกว่านะ ต่อกันในสนามที่3ครับผมสนามสุดท้ายแล้วนะ นี่ขนาดตั้งใจขับดีๆเนี่ยกระจกข้างยังเหลือข้างเดียวเลยนะครับดูดิ เหลือไม่เหลือสักข้างแล้วตอนนี้ หลุดไปหมดแล้วนะ โอ้ย โอ้ อุตส่าห์จะสไลด์สวยๆซะหน่อย โอ้ตามทันแล้วตามทันแล้วนะป๊อปตามทันแล้วนะครับ อุตส่าห์มาหล่อๆเอาใหม่เอาใหม่ตรงนี้เราจะเข้ายังไงดีวะเนี่ย จนได้ เรียบร้อยครับ3สนาม Mustang GT Mustang ปี 69 เป็นของเราแล้วนะครับทุกคน นี่ครับเรียบร้อย Ford Mustang ปี 69อีกเปอร์เซ็นต์เดียวนะครับเราจะได้ Diablo GTR แล้วนะครับ นี่นะฮะ Mustang ปี 69 มันคือคันไหนไหนมาดูสิ เหมือนจะมีแล้วหรือเปล่า ยังไม่มีนะครับคันนี้เพิ่งเคยได้ครั้งแรกเลยนะ ปี 69302 นะครับ คันนี้จะเป็นเหมือนรถของจอห์นวิกนะครับ มาแต่งตัวนี้นะใกล้เคียงกับปีของจอห์นวิกนะ น่าจะมี4เกียร์ไหมแต่ว่าเครื่องมันดูใหม่แล้วนะ น่าจะมี5หรือเปล่าอ๋อมี4นะครับ เครื่องยนต์ดูใหม่นะรอบสูงแต่ว่ายังเป็น4เกียร์อยู่นะคงสไตล์มาแต่งไว้อยู่นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ผ่านกันไปเท่านี้ครับสำหรับอีเวนต์ของเจ้า Like a Boss นะครับที่จะได้ปลดล็อก Mustang ปี 69 คันนี้นะครับมาดูทุกครั้งครับถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์เหมาะสมกับการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็อย่าลืมกดให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ